คืนหนึ่งในกรุงสาวัตถี พวกโจรลอบเข้าไปปล้นบ้านคฤหบดีผู้มั่งคั่งแล้วหลบหนีออกมาทางท่อน้ำ ระหว่างทางถุงทรัพย์หนักถุงหนึ่งได้หล่นอยู่ในนาของชาวนา ณ พระเชตวันมหาวิหารกรุงสาวัตถียามใกล้รุ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระทำพุทธกิจตรวจดูสัตว์โลกด้วยพระญาณก็ทอดพระเนตรเห็นชาวนาคนหนึ่ง ซึ่งในวันนั้นชะตาชีวิตของเขาจะต้องเผชิญความเดือดร้อนใหญ่หลวง เพราะไปพัวพันกับเหตุแห่งโจรกรรมที่ตนมิได้ก่อ เว้นแต่พระพุทธองค์ คนอื่นชื่อว่าผู้เป็นพยานของชาวนานั้นจักไม่มี แม้อุปนิสัยแห่งโสดาปัตติมรรคของชาวนานั้นก็มีอยู่ พระองค์เสด็จไปในที่นั้นย่อมควร เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าพร้อมพระอานนท์เสด็จไปยังที่ที่ถุงบรรจุทรัพย์ตกอยู่ ทอดพระเนตรเห็นถุงนั้นแล้ว จึงตรัสกับพระอานนท์เถระว่า อานนท์เธอเห็นไหม อสรพิษ พระอานนท์ก็ตอบว่า เห็นพระเจ้าค่ะ อสรพิษร้าย ชาวนาได้ยินพระศาสดาตรัสคำมีประมาณเพียงเท่านี้แล้วจากไป เขายังไม่เข้าใจนัก จึงถือเอาด้ามประตักเดินไปด้วยตั้งใจว่าจะฆ่าอสรพิษนั้น แต่เมื่อพบถุงสมบัติจึงนึกเอาว่าคำว่าอสรพิษที่พระศาสดาตรัสหมายถึงสิ่งนี้ เขาจึงเก็บถุงสมบัติไปซ่อนไว้ด้วยความไม่ได้ไตร่ตรองให้ดี และคิดว่าจะปลอดภัย ชาวเมืองผู้สูญทรัพย์ก็ออกติดตามรอยโจรจนมาถึงที่นา พบหลักฐานทั้งร่องรอยและถุงสมบัติในที่ที่ชาวนาเก็บไว้ จึงเข้าใจผิด คิดว่าชาวนาเป็นโจร จับตัวไปเฆี่ยนตีและเตรียมจับประหาร ขณะถูกมัดและถูกกล่าวหา ชาวนากล่าวเพียงถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้กับพระอานนท์ว่า เห็นไหมอานนท์อสรพิษ เห็นพระเจ้าข้าอสรพิษร้าย แม้จะถูกเฆี่ยนตี เขาก็ยังยืนยันพูดเพียงถ้อยคำนั้น ความถึงพระราชา พระองค์ทรงเห็นว่ามีสิ่งไม่ชอบมาพากล จึงพาชาวนาไปทูลถามพระพุทธเจ้า พระศาสดาทรงยืนยันว่าพระองค์เคยตรัสเช่นนั้นจริง และถุงสมบัติที่ตกอยู่ ก็เป็นสิ่งที่โจรทำหล่น ไม่ใช่สิ่งที่ชาวนาแอบลักมา เรื่องทั้งหมดจึงปรากฏ ชาวนาผู้บริสุทธิ์จึงรอดพ้นจากความตาย เมื่อเหตุการณ์ผ่านไป พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมตรัสสอนว่า กรรมใดที่ทำแล้วต้องมานั่งเสียใจภายหลัง กรรมนั้นไม่ควรทำ ท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องนี้ทำให้เราเห็นชัดว่า กรรมทั้งปวงย่อมมีผล หากทำสิ่งที่ไม่ดี แม้จะปิดบังได้ชั่วคราว แต่ในที่สุดก็จะนำมาซึ่งความทุกข์และความเดือดร้อน ถ้าเราทำสิ่งที่ดีงาม ผลแห่งกรรมนั้นจะช่วยคุ้มครองเราและนำความสงบสุขมาสู่ใจ ฉะนั้นชีวิตของเราคือผลแห่งการกระทำในวันนี้ หากสิ่งใดทำแล้วจะต้องเสียใจภายหลัง สิ่งนั้นไม่ควรทำ หากสิ่งใดทำแล้วจะทำให้ใจเราสว่าง เบาสบาย และไม่ต้องระลึกด้วยความทุกข์ สิ่งนั้นควรทำ ขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เลือกทำแต่กรรมดี และเว้นกรรมชั่ว ดำเนินชีวิตด้วยสติและความไม่ประมาท เพื่อจะได้มีอนาคตที่เต็มไปด้วยความสงบและความสุขแท้จริง